จากพื้นฐานความจริงที่ว่าร่างกายของคนเราคือกลุ่มก้อนของเซลล์ และร่างกายที่แข็งแรงย่อมประกอบด้วยเซลล์ที่แข็งแรง แต่ในขณะที่ร่างกายมีการเสื่อมและสึกหรอตลอดเวลาจากโรคภัยต่างๆ การใช้ชีวิต การกิน และสภาวะแวดล้อมที่เป็นพิษ ร่างกายจะเริ่มส่งสัญญาณเตือนเรา เช่น เจ็บป่วยง่ายขึ้น อ่อนเพลีย เหนื่อยง่าย นอนไม่หลับ ปวดหัว วิงเวียน ตลอดจนอาการอื่นๆ ที่รู้สึกว่าร่างกายไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป และทำให้เกิดโรคเรื้อรัง ซึ่งเกิดจากความเสื่อมสะสมต่อเนื่องยาวนานในร่างกาย และยากต่อการรักษาให้หายขาด โรคเรื้อรังดังกล่าว นอกจากจะเป็นสาเหตุในการเสียชีวิตสูงสุดแล้ว ยังผลอย่างมากต่อคุณภาพชีวิต ทำให้ขาดประสิทธิภาพในการทำงาน และเสียค่าใช้จ่ายในการรักษาสูง ดังนั้นเราจึงขอแนะนำตัวช่วยสำคัญในการฟื้นฟูร่างกายจากความเสื่อม ด้วยสารสกัดจากธรรมชาติที่ผ่านงานค้นคว้าวิจัย Alpha Plus เป็นสารสกัดธรรมชาติ 100% จากข้าวหลากหลายพันธุ์ โดยใช้กระบวนการการผลิตที่ได้รับจดสิทธิบัตรจากทั้งในและต่างประเทศ เพื่อให้ได้สารอาหารชนิดพิเศษ ซึ่งเป็น Functional Food ที่ร่างกายนำไปใช้ในการเพิ่มประสิทธิภาพ การซ่อมสร้าง และการฟื้นฟูระบบต่างๆของร่างกายที่เสื่อมลง จนทำงานผิดปกติ นอกจากนี้ยังช่วยปรับสมดุลเอนไซม์และฮอร์โมน ต้านอนุมูลอิสระ และขับพิษสะสมในร่างกาย Alpha Plus ใช้สายพันธุ์ข้าวที่หลากหลายและ Non-GMO ผ่านกระบวนการการค้นคว้าวิจัย เพื่อให้ได้สารฟื้นฟูร่างกาย และเพิ่มพลังงานในเซลล์ ใช้กระบวนการการผลิตพิเศษ เฉพาะที่ได้รับการจดสิทธิบัตรในการคงคุณค่าของสารอาหารที่ต้องการ ซึ่งทำไม่ได้ในกระบวนการปกติ หากคุณทดลองดื่ม Alpha Plus อย่างต่อเนื่องติดต่อกันไม่ต่ำกว่า 2-4 สัปดาห์ Alpha Plus จะเข้าไปฟื้นฟูส่วนที่บกพร่องของระบบในร่างกาย โดยสิ่งที่สังเกตเห็นในช่วงเริ่มต้นคือ จะมีความรู้สึกสดชื่น กระปรี้กระเปร่า ระบบการขับถ่าย ซึ่งเป็นระบบการขับพิษที่สำคัญจะดีขึ้น ซึ่งจะมากหรือน้อย ต่างกันไปในลักษณะของแต่ละบุคคล และเมื่อทานต่อเนื่อง 1-2 เดือน ก็จะส่งผลดีต่อร่างกายอย่างชัดเจน ซึ่งสังเกตได้จากผิวพรรณที่ผ่องใส ดูมีน้ำมีนวลมากขึ้น ถึงเวลาแล้วที่เราจะคืนสุขภาพและความสมดุลให้แก่ร่างกาย ด้วยผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติ 100% Alpha Plus ทดลองใช้วันนี้ แล้วคุณจะค้นพบความแตกต่างจาก Alpha Plus สารสกัดธรรมชาติที่ทรงประสิทธิภาพในการฟื้นฟูสุขภาพแบบยั่งยืนจากภายใน